อยู่โสดมานานบอกวานช่วยที ด้วยตัวผมนี้ไม่มีคู่ครองเคียงข้าง อยู่โสดคลูคีมานาน เหมือนนนทการอยู่เฝ้าประตูสวรรค์ คืนใจมานานนับการชั่วกับชั่วกัน ความรักเหมือนดังความฝัน ผันไปไม่มีความจริง โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน วกวนยอกย้อน ดังละครโขนนาง กี่เดือนกี่ปีไม่มีรักเยือนสักครั้ง เหมือนหลับอยู่ในภวังค์รอยช่างโปรดช่วยผมที โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน วกวนยอกย้อน ดังละครโขนนาง กี่เดือนกี่ปีไม่มีรักเยือนสักครั้ง เหมือนหลับอยู่ในภวังค์รอยช่างโปรดช่วยผมที